สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังกันนะคะ เกี่ยวกับเงินกู้ของธนาคารออมสิน ลงทะเบียนกู้เงินออมสิน สินเชื่อสู้ภัยโควิด ไม่ติดตั้งแอปพลิเคชัน MyMo กู้สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทได้หรือไม่ มาฟังกันค่ะ จากกรณีที่ธนาคารออมสินรับมติของคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา เพื่อเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ระลอกเดือนเมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยออกแคมเปญภายใต้ชื่อ ธนาคารออมสินสินเชื่อสู้ภัยโควิดนะคะ นายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน เปิดเผยว่า ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติ มาตรการเยียวยา และฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รอบที่สาม โดยรัฐบาลได้มอบหมายธนาคารออมสิน เป็นผู้จัดทำมาตรการที่สามารถดำเนินการได้ทันที ด้วยมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด วงเงินรวม หนึ่งหมื่น ล้านบาท เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของการขาดรายได้ อันเนื่องมาจากมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดที่เข้มข้นขึ้น โดยผู้มีสิทธิ์ขอสินเชื่อนี้ได้แก่ ผู้ประกอบอาชีพอิสระ ผู้ประกอบการรายย่อย รวมทั้งผู้มีรายได้ประจำของหน่วยงานเอกชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไม่รวมผู้มีรายได้ประจำจากภาครัฐและรัฐวิสาหกิจนะคะ มีสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป สำหรับวงเงินสินเชื่อกำหนดให้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือน ไม่ต้องมีหลักประกันการกู้ ระยะเวลากู้ไม่เกิน สาม ปี ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย หก งวดแรกนะคะ สำหรับในระยะแรกของโครงการเพื่อเป็นการควบคุมและป้องกันปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงเริ่มให้บริการแก่ลูกค้า ธนาคารที่เปิดใช้แอป MyMo อยู่แล้วก่อนวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีจำนวนมากกว่า เก้า ล้านคน โดยเริ่มจากลูกค้าที่ได้รับผลกระทบที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม หก จังหวัดคือ กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี ชลบุรี สมุทรปราการ และเชียงใหม่ สามารถยื่นกู้ได้ทางแอป MyMo ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ หลังจากนั้นในระยะต่อไปจึงขยายให้บริการลูกค้าในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ซึ่งจะเริ่มในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปค่ะ ตามด้วยลูกค้ากลุ่มอื่นที่ไม่มีแอป MyMo กำหนดสิ้นสุดระยะเวลาโครงการวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือจนกว่าจะครบจำนวนวงเงินโครงการนะคะ ทั้งนี้ขอแจ้งย้ำว่าธนาคารให้บริการทางการเงินรูปแบบดิจิทัลทางแอป MyMo เท่านั้น จึงขอแจ้งเตือนโปรดระมัดระวัง อย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพที่แอบอ้างชื่อและโลโก้ธนาคารออมสิน ติดต่อประชาชนด้วยช่องทางอื่น เช่น ไลน์ หรือแอปพลิเคชันที่ไม่ใช่ MyMo โปรดใช้ความระมัดระวังพิจารณาตรวจสอบจากธนาคารออมสินก่อนทุกครั้ง โดยสามารถติดต่อธนาคารที่ Call Center โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า และที่ Facebook จี เอส บี Society นะคะ ธนาคารออมสินยืนยันว่าธนาคารออมสินมีมาตรการในการเว้นระยะห่าง ลดการเดินทางของประชาชน ลดความแออัดของสถานที่ ดังนั้นการสมัครแอปพลิเคชัน MyMo ขณะนี้ก็ยังต้องเดินทางไปที่สาขา เพราะมาตรการสินเชื่อให้ผู้ที่มีแอป MyMo เดิมก่อนวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม หกสี่ ในพื้นที่สีแดงเข้มก่อน ในระยะแรกและหลังจากนั้นจะมีมาตรการระยะที่สอง ในพื้นที่สีแดงและสีส้ม ดังนั้นการติดต่อธนาคารออมสินจะไม่มีการไปสมัคร MyMo ที่สาขาทั้งสิ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังคลิป สวัสดีค่ะ